BYD C5 League 2 เกมระหว่างแพร่ยูไนเต็ด กับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครึ่งแรกเริ่มครับ ทีมเยือนเชียงใหม่ยูไนเต็ดในชุดสีเข้มดำล้วนนี่แหละครับ ฝากคืนกลับมาครับ ไปเซตกันใหม่ ใช้บอลยาวหยอดมาในกรอบเขตต้องกาจังหวะบอลดีๆบอลมาอยู่ในกรอบเขตโทษไคออนปั๊มหลอกไคออนมุมอับแล้วดอดมาเสาไกลยังมงทิ้งใหญ่มาเข้าทางได้ซัดเต็มข้อดีไซน์ครับบอลยังไม่พ้นอันตรายครับฟิลิปเป้ ศิวกรเพื่อนหลุดมาแล้วก็เอาลงสวยครับธนาอีซอธนาปั๊มหลอกแล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-0ครับ หาช่องแล้วก็เปิดฉลับบอลยังไม่พ้นอันตรายเลยครับอยู่ในกรอบเขตโทษซอเป็นกุ๊กให้ใกล้ๆแล้วก็จักรียิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห1-1ครับ สุวิจักร หยอดมาได้ใช้ความเร็วของอเล็กซ์เมอร์มอสอ้าวทันด้วยอเล็กซ์เมอร์มอสไหลคืนมาตรงกลางซอบินกุ๊กไหลมาพัทละแปะโอ้โห นึกว่าหายครับบอลหลุดกรอบไปนิดเดียว ลุกขึ้นมาบอลยังพัวพันอยู่เอกลาภแล้วก็เสียบอลไปให้กับ การณพงศ์ ไหลออกมาซ้ายอเล็กซ์เมอร์มอสทาจี้หน่อยไปสู่เส้นเมอร์มอสดวลกับธนกรเปิดเข้ามาเกี่ยวแล้วก็จับวัดยิง แต่ว่าเบาเกินไปครับลูกยิงของบอลฝากตกกลางศิวกร ให้มาที่วรุษอ้าวลื่นครับแม่ฟิลิเป้ยังเล่นได้ฟิลิเป้พาหนีแล้วก็ได้เจียวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห คนเปิดนี่เป็นวรุษบุญสุขครับ เปิดโค้งไปกลางประตูแล้วก็วิ่งมาเปลี่ยนทางบอลตรงตะข่ายไปเลยครับของแพร่ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไป3-1ครับ
แพร่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจากธนาอีซอนะครับนาทีที่ 23 จากนั้นเชียงใหม่ตีเสมอได้จากจักรีปันคำครับนาทีที่ 33 และเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ย